ตุสิทธิ์เนาะ
เนาะอ่าสบายดีนบมือนะแม่นะ
โดย ใส่ไอ้สิกนุบได้ได้ที่บ่
สบายดีเฮ็ดอะไรอันนี้สบายดีก็บ่นบมือนบหยังอันนี้
ข่อยคาจับกล้องข่อยคาจับกล้อง
มารยาทบ่ดีอันนี้ทิ่มรถกล้องนั่น
ทีมแล้วเนาะ
จำเจ้าน่ะเจ้าว่าแท้จริงมึงแน่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดชวนให้พ่อต้องมีไปลักเอาไม้อยู่ป่าพุ่นน่ะโอ
ไปซะปะ
้
พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมากะจักเหาะสิได้เลยนี่
ฮอดไสตู้น้องตู้ไซ
จังหวะข่อยก็บ่ฮู้บ่เคยมา
ค่อยค่อยรับ
ตู้เต็มเบิดนี่ตู้
เนาะ
ไผซะนี่อ๋อ
ศูนย์รวมบ่นี่นะ
เพิ่นคือแนมเฮาอะนะเจ้าว่าเฮาหล่อไปจักอันนี้อุ้ยดินข่อยนี่ต้นนี้บ่ไอ้ตัวสิทธิ์แม่นบ่ตอนนี้บ่อ๋ออืมพี่น้องเนาะดินน้องสุชัยที่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เนาะอ๋อโธ่ติดกันเลยกับอันดินในตุคำเนาะดินในตุคำก็น่าจะตอนนั้นสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วก็ เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศที่เพิ่นเข้าใจภาษาลาวเฮาเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตุไซปันสุขอีกแล้วโดยพี่น้องมาพบพร้อมน้องตุไซมื้อนี้เนาะก็ได้เดินทางมาเฮือนเอื้อยมีพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวอ่าผู้โชคดีอีกคนหนึ่งที่ได้ทั้งที่ดินแล้วก็รถจักรเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็คือว่ามื้อนี้อ่าทางน้องตุไซเนาะก็ได้มากับทีมงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะไอ้ตุสิทธิ์แต่ว่าไอ้ตุคำบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นคาเวียกเนาะอันนี้ก็น้องตุไซก็คิดว่าสิบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าที่แรกน้องตุไซก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอ่าเมียนเฮือนเมียนซ่านแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้กำลังอันเมียนเฮือนอยู่พอดีไอ้ตุสิทธิ์มันโทรมาว่าอ่าไปเวียกด่วนเด้อเพิ่นว่าไปอ่าคนไม้ให้คนไม้พี่น้องเนาะมาคนไม้ไปเฮ็ดละขอละคั่วหั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดยไปไอ้ซั่นเดี๋ยวอ่าไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องผู้ทางพ่อทางเอ้ยมีเพิ่นก็กำลังคนไม้คนตอกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก่อนไปก็ฝากหน่อยเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้น้องตุไซหน่อยเด้อเนาะโดยพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งชมกันเลยโดยพี่น้องเนาะโอ้ทางพรเอ้ยมีเพิ่นค่ะกำลังคนไม้คนตอกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ตุสิทธิ์เพิ่นก็เอารถพ่อมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถอ่ารถของไอ้ตุสิทธิ์เพิ่นก็คือใส่บ่ได้เพราะมันนั่นกระบะมันสั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเลยเอาฮุนไดมามื้อนี้โดยโอ้ จักเต็มรถบ่จักคือว่าพอบ่จักเนาะ ทางแม่ก็มีสบายดีเด้อแม่เด้อ อืมอยู่อยู่กันจักคนมื้อนี้
อยู่ สามสี่คนนั่นแหละ
อืมจื้อเฮาได้อยู่บ่เนาะ
ได้อยู่
นั่นเราบ่ได้มา
สบายดีเด้อ
สบายดี
สองสามมื้อเนาะยันเราจื้อบ่ได้ยันเราลืมกันเลยเนาะ
โดย
สบายดีตู้เด่นเนาะ
โดยสบายดีน้องตุไซโดย
โดยโดย จื้อคิดฮอดข่อยอยู่บ่
อ่า คิดฮอดอยู่
แม่นบ่
คิดฮอดแต่ว่าช่วงนี้ จักจั่งใดเนาะ
เป็นอะไรนะ
มันอากาศก็แบบนี้แหละนี่คือจะว่าคือเออ
อืมมันฮ้อนเนาะ มันฮ้อนมันเอ้าเบอร์นี่ป้าติโตกี้
โดย
อยู่ในรถบันลงมาหดอู้รถให้กว่าตกนรก <laughs>
มีแต่ฝากกล้องให้น้องตุไซถือแล้วก็
โดย
อาสิไป
โอ้จะสี่คนซอยเพิ่นบ่
โดยสิไปคนใส่เพิ่นก่อน
อาสาปะ อ่าสาปะเดี๋ยว
จับจับมันเทิงนิดหนึ่งก็ได้เดี๋ยวมันจะบ่
เดี๋ยวจะจับก่อนบาทหนึ่ง เออ
ให้ลืมเอากินมา
อืมไปไปน้องเอ้ยเนาะ ให้ตู้เด่นเพิ่นคนซอยพี่น้องเอ้ยจังแล้วไวเนาะจังได้เมื่อไว <laughs> เพราะว่า ยังงันเวียกอยู่เพื่อนก็ยังบ่ทันแล้วทำได้พี่น้องเอ้ย หาทางพี่ก่อนเนาะ พ่อน้องมีก็ตัวโธ่สบายดีเด้อพ่อน้องมีเด้อเอ้ยมีเด้อน้องมีว่ะ <laughs> อ่า
หมดจากไร
หลายแล้ว
<laughs> สู้ๆสู้ๆ แม่นเบิดนี่บ่นี่ อืมเบิดซำนี่บ่ตัวเอาไปนี่ตัวยังมีอีก
มันข้างเบื้องนั้นเด้
โอ้ไม่ไผ่พร้อมบ่ อืม พออยู่บ่เนาะรถเดียวนี่ บ่พอก็ให้มันพอแล้วเนาะ
โอ้หมุนงามเลยใช่
ฮะ
หมุนงาม
หมดงาม
หมุนงาม
หมดได้หมดงามมวนหมดงามบ่
ถ้าถ้าถ้าคนเบื้องนั้นน่ะมันเบาเนี่ย
เออหมุดงามอ๋อมันครบบ่หมุดงามนี่กะ
ครบเพื่อนได้
อ๋อมัน
ว่าครบอยู่
มันเป็นแบบได้นะมันคันบ่
บ่คัน
คันแต่มันเจ็บเลย
เออ
อ๋อตุเด่นมีลูกแค่อันนี้สบายดีเด้อ
เฮ้ยโอ้ยสบายดี
อ๋อตุเด่นเอาลำใหญ่อะไรสบายดี
โดยโดยสบายดีสบายดี
สบายดีไอ้ตัวซิดเนาะ
ตุดีเนาะอ่าสบายดีนบมือนะแม่นะ
โดย ใส่ไอ้สิกนุบได้ได้ได้ดีบ่
สบายดีเฮ็ดอะไรอันนี้ สบายดีก็มือมือน้ำยังอันนี้
ข่อยคาจับกล้องข่อยคาจับกล้อง
มารยาทบดีอะไรทิ่มรถกล้องนั่น
ถิ่มแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
เออทิ่มรถชอกัน โอ้ยพอน้องมี อ๋อกับผู้คนมาซอยสบายดีเด้อ
บายดีเพิ่นเนี่ย
โดยสบายดีสบายดีพอน้องมีน้ำเนาะใส่เชือกกล้ามเลยอันนี้
อืมกล้ามกล้ามเพิ่นเป็นหมัดเป็นหมัดอยู่เนาะป้าที่โท
โดยโดยโดย โอ้ตุเรียนบริชนน้ำยังเฮ็ดเรียกอย่างเดียวตุเรียนนะ เนาะมีแต่ชุมเจ้าเนี่ยว่าลายอยู่นะจมในใจเพิ่นอยากจมก็จมดอกเขาไม่ได้ยินน้ำนะ
หมดหลาย
คันจมออกเสียงอะไรได้ยินเนาะ
อ่าจมออกเสียงไงเขาเมื่อทางไปทางมัน
เออ
หมดบ่ตู้
ฝนตก หมดสวยมีแต่หมดงาม
เออบ้านเฮาไทยเพิ่นเอิ้นหมดหยังตู้
ฮะ
หมดคือกัน
หมดงามคือกันนั่นแหละ
เออ
อืมโอ้โอ้
โอ้มันยังสะมันยังคือเอาไปอันนี้ สิไปใช้เห็นยังอันนี้
เฮ็ด
เสา
โอ
อื้ ม
โดยฟ้ารักบักไงเนาะ
โดย
ไม่
เฮ็ดเช้าก็เฮ็ดลักขัวเนาะ
ยังยังเป็นๆอยู่ได้นี่ยังไม่ได้แม่นว่าไม่ตายไปเลย บ่ใช่อันพอน้องมีเพิ่นตัดเอาไม้อันนี้เนาะ
อืม
เออแต่ว่าฟ้าฟ้ากระจาดนะบ่มีติ อยู่บ้านโพนซิมนะ
บ่มี
ทางทางออกไปนี่บ่มีขายบ่เนาะ
มีแต่ตลาดนักแปด
มีแต่ในตลาดเด้อ
อันนี้บนตลาดละแปดนะ
ตลาดนักแปด
อื
หลายมีอยู่
ม
ของใหญ่เลย
เบิ่งแล้วมันมีมีแต่ปูนมีแต่แนวอื่น ผ้ากระแตบ่มี
แต่ผู้และเอาบาทหน้าเขาจังสิมาไปซื้อให้
โดย
อันนี้เอาตัวนี้ไปก่อน
พากระเตะใส่ใส่อันกระบะคันนั้นก็ได้บ่จัก
ใส่ลูกกระบะได้บ่
จังหวะ
มันบ่วิดดิ
บ่วิดบ่
แต่ว่าเขาเคยใส่อยู่เนาะรถสับซึมเนาะ
โดยแต่ว่ารถเซากึมพุ่นบ่มีอันน่ะเด้ บ่มีอันคือรถเจ้าอันสีดำๆทางหลังหั่นน่ะ อย่ามันคา
บ่บ่แหละเขาเอากระบะลงได้คำเขาอัน
อืม
ใส่นะเขาเอาฝาท้ายลงแบบนี้
โอ้แบบอัน
เอากระพับเขาป่ะนี่แต่วัน
โอ้
แต่วันบ่วิดเนาะ
มุ้ย
มันบ่วิด
มันยาวไร
เลยเลย
บ่ยากดอกให้อันไอ้ตู้เด่นเพิ่นแบกไปก็ได้
อืม ท่านบ่
<laughs>
เพื่อหอดแน่นอนคือไซ
สาวนี่สาวน้อยเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
น้อยแต่เช้าได้นี่
ไม่ เห็นได้ไหม
แต่แข็งแห้งได้นี่แข็งแกร่ง
หน่อคอมเนาะ
โดย ไม่ยัง
ยังอันนั้นงามกระทุนบ่นะ โอ้พอดีเลยให้ตู้เด่นเพิ่นไปยิงกัน
ว้าวงามครับคุณ
นก
สิว่ายิงหัวเจ้านะ งามก็คุณทั้งสิไง
เอ้าแม่นเนาะก็คือเรางามกระทุนนอนเป็นแงมอยู่
บ่แม่นเว้ยว่าตู้คำน่ะยังเจ้าเนาะอันสอนี่ ตู้คำบ่อยู่เลยเจ้ามาสอบอ่ะ ตู้คำไปใช้หัวจักบ่
จักแลคอยกับบ่ฮู้
ไปดองไปหาเต้นลำวงพุ่นน่ะ
อืมเพิ่นว่าไปดองบ่
แม่นไปหาเต้นลำวงแล้วขอพักเด้อมื้อนึงพุ่นน่ะ
ว้าคือสิม่วนเนาะ อืม
เดี๋ยวลำวงมาดู
เต้นลำวงผู้อยู่บ้านห้วยเมาพูน
คือสิเมาแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ขอเมาเพิ่นว่า แม่นหยังบาดนี่
ไป
เอาไม่ถึงไพ่ก่อนกี่ต้นนะ
ไปเบิ้ลรถแห่งดีแล้ว
คันโอ้แถวเดียวเที่ยวเดียวแล้วเนาะ
โอ้ย โอ้ยเฮามาเกะกะเพิ่นนี่
อืมเจ้าครับไปใกล้โพดเจ้าโอ้โทษโทษโทษ
โตแต่ว่าไม้ตัวใดมันน้อยมันยาวเฮาก็มัดเอา ลืมว่าเอาพวกนี้เนาะขึ้นก่อนเนาะ
แม่นนาทีไม้สังไพ่ขึ้นก่อน
ไม้สังไฟนี่ขึ้นก่อน
ยันยันมันอันอันน่ะเด้
มัน
จังเอาทับทั้งลุม
เฮาเอาตัวนี้เต็งเลยสินะ
แม่น
บ่
ไม่เดี๋ยวเนาะ
ได้ทำบัตรเอาบ่
แล้วก็หาเสือกมัดควบเข้ากันเลย
เอาว่าเขาก็สิซอยขี่ไปแหละเนาะ
โอ้มันฝนตกไงมันขึ้นมาเนาะ
ทุเรียนยังบ่ได้ เรียกอะไรก็หมด หมดกับไห้
มือ
หมดกับไห้
มืออะไรให้
มื้อหน้าไห้มื้อนี้หมดมื้อนี้นะ
มือนี่หมด
ท่วงอยู่จนเล็กจนแล้วบ่ได้นี่นะ คันได้ท่วงนี่
ออกพิงพิง
อีหลาจะมอก
อืม
ยับออกแม่ยับออกแม่อย่าเข้าไปใกล้เพิ่นได้ลูก
เด้อ ตะปอกตะปูเด้อ ตะปูได้ในตีนน่ะ
มาพี่
ยังตัวนี้คือยาวใช่ตัวนี้ คือกลายมาลายแท้นี่
ตัดตัดออก
แม่
ผ้าตัดออกก็ได้
หลายตัดออกเนาะ
โดย
ให้มันซ้ำกันเบิดเนาะ
แมน
เพราะว่าเดี๋ยวยันรถยันล่างเพิ่นแล้วมาเกาะมาแล้ว
แมนแมนเดี๋ยวมัน เกิดอุบัติเหตุ
มันสิเป็นโทษ
เอาผ้ามานี่
วานนี่พากันไปดองบ่วานนี่
โดย
อืม
ช่วงนี้งานหลายเนาะช่วงนี้เนาะบ่ว่าอภัยเด้
มี
มีแต่ดอก
มีแต่งาน
ไปยังงานดองงานยังเคยงานดอง
แต่ งานแต่งงานแต่ง
เออ
งานแต่งงาน
แข่งบ่ว่าค่อยเป็น
แมน
พี่น้องฝั่งไทยเขา
ว่าเนาะ
อืม
บอกเข้าใจเด้บางคนเนาะ
โดย
ยังงานดองว่าดองมังไม่หตอกบ่ เนาะแต่เด้อพี่น้องเดินงานแต่งเนาะ
มีแต่ดองแต่ บ่มีเงินบ่มีเงินใส่ช่องบาทนี้
อ่าเอาไปให้เบิดรอบบาทเดียวนะยังไม่ได้เต็มช่ำโอ้
คันเต็มก็ผู้เอาขึ้นโอ้โถโถโถป้าเราหายจะไรจะเว้าหลายโพด
โอ้ พอเรื่องหมดเรื่องอย่างก็ไม่ได้แจ้งมาอีกกันแล้วบาทเอง ตั้งใจเด้คือตั้งใจแต่ว่าโทษโทษโทษว่ะ
อืม
เนาะ
มันห่างกันได้เนาะบัดนี้เนาะ
อ่าให้เปลี่ยนเรื่องบาทนี้ว่าว่ามัดว่ายังบาทเนี่ย
เออ
เอาเอาเอาตัวนั้นอีกบ่
เด้ตัวนี้บ่ได้เอาบ่ตัวนี้ อ่ะเอาขึ้นเบิดเลยแล้วนี่
เอารถไปเฮ็ดอันหัวสวนพวกสวนพัก
ขอย่านแต่บ่พอเนาะ
มีแต่ ทุกเจ้าที่สิได้ ขี่สามล้อเจ้าไป เพราะว่ามันบ่มีบ่อนนั่ง
โดยโดย
เพราะว่าคำว่าเขาเลี้ยวเวียกเขาก็ออกมือเลยเด้
แม่น
อ่าเจ้าก็ขี่สามล้อกลับเข้ามา
บ่ยากดอกรถจักรเพิ่นจะมีเลย
แม่น
ขี่ไปตามหลังก็ได้นะโอ้ย
เด้อเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้อเนาะ
เด้อ
แม่นครับ
ไม่ โอ้หลายเนาะ
โอ้
โอ้โห
เพิ่นหายเลยสัตว์จวกเซเว่นเอาอีกแล้วเนาะ
เด้อแว่นแว่นรถเราแตกไปโทษเราได้มา นี่ก็ยืมเรามาได้นี่
แล้วใช้ยืมแต่เถื่อเดียวเถื่อสุดท้ายอีกแล้วนี่
พอเอ้ยแม่เอ้ยยืมเด้อรถว่ะไปใช้เรา โอ้รถเราห่วงได้รถคันนี้ก็ได้เหรอ ไปแก้ยังนั่นเหรอ แกไม่ให้พ่อน้องมีนี่แล้วว่ะ
อืม เพิ่นว่าได้บัตรนี่
เออไปรถแล้วเบิ่งเด้อขับรถนั่นเพิ่นว่า อย่าให้รถวิโก้แซงเด้อ
อืม
อ่า สองไอ้น้องไปใช้แต่โรงเรียนบ่นะผู้ใหญ่นะ โอ้ร้อนผ้าถือหัวผ่านเด้อ อืมตัวไหนมันยาวเขาก็ตัดออกนะ
ให้มันซ้ำกันเบิดเลย
อ่าซ้ำนั่นซ้ำนั่นพอดีได้เลย แล้วก็ หาถุงยางมัดใส่ ถ้าบ่มัดก็ได้เห็นอยู่ดอกเนาะตอนเว้นอยู่
เบิดเท่านี้บ่อันใหม่
ฮะ
เดี๋ยวยังกองอยู่
จะมีแต่อันนี้บ่
รักหัวก็คือ
มัดก็ดี
อย่าบอกอีหลานอย่าบอกบ่ไปสอบพ่อไว้
นับอีกอันนี้
บัดบัดข่อยถ่ายคลิปคือบ่อยากให้ข่อยถ่ายอันนี้
ได้แล้ว
เออบ่ได้บัดไปสอบพ่อ
เอาขึ้นแล้วนะแล้ว
ได้แล้วสำเร็จ
เอาขึ้นแล้วเดี๋ยวเพลงกันรถ
เอาขึ้นก็ได้ตัวสั้นนะได้ใช้งานนะหัน บัดไปพุ่น หรือว่าจะไปซอกตัดเอาอยู่ป่าพ้นชิมพุ่นบ่
ไปหาหลักเอาอยู่พุ่นเนาะ
นี่แหละ
บ่รักแล้วคอเอาแล้ววะ
เออก็เราไปหาหลักเอาแถวพุ่น
คำว่ารักนี่น้อยหนึ่งกับบ่งามแล้ววะ
หาไข่ไปเป็นนี่เนาะ
<laughs> คันเพิ่นจับได้นี่เป็นอะไรคันเพิ่นจับได้นี่
มันบ่คือมันบ่งาม
เพิ่นก็ไหมแล้วเนาะ
ไม่แหละ
อืม
เอาไปอยู่พุ่นใหม่เฮาก็แฮง สร้างแต่ความดีแล้ววะ
<laughs> แม่นเขาก็ว่าหยอกไปซื้อเนาะ
บ่จะว่าแท้จริงนะ
<laughs>
จำเจ้าน่ะจะว่าแท้จริง มึงแน่เฮ็ดสิชวนให้พ่อต้องมีไปลักเอาไม้อยู่ป่าพุ่นน่ะ โอ
ไปซะปะ
้
ไปปล้นธนาคารไปยังซะ
พอดีแล้วพอบ้านเพิ่นสิเพิ่นสิบ่ได้พากันให้อยู่บ่แจ้งนี่แล้วบ่แจ้งปันทุกข์นี่แล้วอ่ะ
<laughs>
พากันไปอยู่ไปลักไม้เพราะว่า บ่แจ้งว่าตู้ซิดพร้อมเพราะว่าโย่
ตุสิทธิ์นำพาไปสิเนาะ
ได้เรื่องแล้วนะ อ่า ไม่แห้งอันนี้เนาะเอาตัวดี
อืม โอ้
เบิดอยู่
เอา
มันเบิดอยู่ดอกเนาะ
เป็นสายสเล็งไงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยิกหน่อยเอาตัวนี้
น้องตู้ใจกันยังบ่ หากมาเห็นพี่น้องเอ้ยว่า บ่ได้มาหลายมื้อหลายวันเติบเนาะ อืมงามดี
ได้ไปเรียนเมื่อยป่ะ เมื่อย ร้อยขวดเนาะไปเล่นเนาะ ขวด เอาแพ็คนึงไปเลยก็ได้นะ
ข่อยก็อยากเด้อ
เจ้าก็อยากบ่
<laughs> อยากอยาก
ไม่เอาสิกิน
เมื่อยค่อยเมื่อยจับกล้องให้ตู้เด่นเดี๋ยวนี้ฮะ
ที่นี่ยังชวนไปลักไม่อยู่บัดนี้มาอยากเอ็มร้อยน้ำแหละ
<laughs>
มีแต่ขวดเป่าแล้วสิให้แบบนี้ เนาะ อ่าโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมันยังถามนอกจากนี้ก่อนแม่ออกแต่ห้องหมอเลยบ่
แม่นออกแล้วออกได้สองมื้อแล้วแม่นเพิ่นก็แข็งแรงเลย
อืมเพิ่นย่างได้หรือบ่ เดี๋ยวว่ามื้อใดเฮาว่างสิพา เอฟ ซี ไปเยี่ยม
โดย
อ่า เอฟ ซี พาเพิ่นไปถ่ายไปเยี่ยมเบิ่งเนาะ
โดยโดย
อ่า พี่น้องเลยเนาะเพิ่นแม่พี่นะ ไปนอนห้องหมอพี่น้องเลยเจ็บเป็น
แม่นผ่าตัดผ่าตัดเนาะ อืมอันนี้ก็ไปเฮ็ด
นี่ตัวนี้เฮ็ดเฮาเฮาหัวอันนี้
ห่าวมันเฮ็ดห่าว อืม คันสิไปเฮ็ดห่าวมันนี่ก็บ่แม่นได้นี่เนาะ
เนาะไม่เดียวอ้อมหัวบ่ควายขนาดพี่น้องเลย ไปบ่พร้อมนี่แต่งบ้านบ่เฮืองขนาดนี้แหละ
อืม
ต้องมีหลายๆแบบนี้จังเฮ็ดเป็นหัวเป็นห้าวได้ เอ๊ะ
เอา เบิดบ่บัด อืม
ว่าหมุดครบข่อยบ่แล้วเลยหมุด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกับมดนี่ ไม่หยังตัวเด่นกับมดนี่บ่
เนาะ
มาเบิ่งดูให้ได้มีบ่ให้
ให้บ่เห็นนะตัวเอ้ย
เออ
เอาให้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 
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งถือหัวกันเด้อ เบิ่ง
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ถือว่าตัวเองถือว่าตัวเอง
บ่มันขึ้นเท่านั้นมันนั่นแหละ
เออถึงแล้วโตห่าวเอาไว้ด้านนี้เนาะไว้เจนี่
แม่น
เอากระทุนไพ่น่ะกระทุนไพ่น่ะ
ไปยัง
เอาละแม่ตัวเด่น
ตัด ตัดต่อมันชุดเลยเด้อตู้เด้อ
เอาไว้ยิงกระปอมมา
สุดแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเวลาขับรถแล้วมันจังบ่ไหลคืน
เอาเบิดบาทนี่เนาะ
ยังได้ผู้
ยังยังบ่โอ้คือเรียกว่าเบิดเลย
แม่น
โอ้ไม่อันนี้เพิ่นมากเอาดอกในอันหัวนี่บ่จักอันนี้แม่นบ่แม่
ไปอันเขาเจ้าเจ้าของเขาเจ้า นี้แหละเขาเจ้าให้มากเอา
โอ้ คือเรียกว่ามากเอาในหัวนี่
ยังตู้ยาวโพดบ่
มัน
เขาเจ้าให้มากเอาไปเลยไปมากเอา
แต่มันยาวกับฮักออกมันยาว
อืม
มันยาวเกิน
เอาเอาปลายมาไว้ที่
โอ้ยังหลายผู้พี่น้องคิดว่าเบิดเลย
ฮะ มันเอาตัวนักอยู่หลังบ่ขาดมันก็ง้อแหละ
ต้องหักออกเด้
เจ้าขึ้นอะไรตู้เลย
ระวังมันหักนี่ระวังมันหักอย่ามันถึกรถเพิ่นหักออกรถ
มามา
คือเอาออกรถบ่ อืมหักออกก็ได้
เนาะ
น่าพ่น
มันนักรอไว้หลังมันก็โยดแหละ
มันโดดบ่ทุก
โอ้ย
นี่ เจ้าอย่าเว้าลายข่อยฮ้อนเดี๋ยวนี้นะ
เออ
อืม
คันได้เอ็มร้อยจะขวดมันก็มีแห้งเลยเนาะ
เออแต่น้อยก็
มันมันมันสิบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่คันว่าได้เอ็มร้อยนี่
บัดออกไปจังแวซื้อไปกินอยู่พ้นซิมพุ่นแหละโคตรเอา
น้ำเย็นๆเนาะ ข่อยก็เว้าร้ายแต่ก็คอแห้งเลยบัดนี้
ฮะ
<laughs> เว้าร้ายแต่คอแห้งเสียงชูมีเลยนี่
เว้าแล้วก็คันเฮาอัน
กันว่าเฮาหมดครบนำบ่
บ่อัน คันมาเฮาจ้างหรือว่ารถรถหนึ่งเนาะมันก็อันนั้นเนาะตู้เนาะ
เฮ็ดเวียกน้ำตู้เฮ็ดเวียกน้ำอ่า
จะอย่าหยุดจะอย่าหยุดจะเว้าไปนำย่างไปนำ
พันหนึ่งเนาะตู้ บ่คุ้มเนาะ
แม่น
นี่คุ้มกว่าเนาะ
คุ้มกว่า
อืม
คนกับเฮาคนเอาลงกับเฮาเอาลงได้นี่
อื ม
ช่วยกันได้แป๊บเดียว
มีค่าซ้ำกัน
มีค่าทำกัน
หักเงินเสียหลายกว่า
เสียหลายกว่า
เลยเลือกเอาตัวนี้
เรื่องเอาตัวนี้
เออ พันหนึ่งกับพอต้องมีคนคือเก่า
พอต้องมีคนที่เก่า
ทำพันหนึ่งแหละบ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังได้ใครได้น้องเลย
เอา
แม่น
แต่บ่ว่าเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเฮาจ้างได้ก็ได้จ้างบ่ได้ก็บ่บ่เป็นหยัง
เพิ่นมีแต่หน้าที่แก้อย่างเดียวบ่
แม่น ว่าเฮาก็ปกติเพิ่นแหละของมือ
อ๋อ
โดย
นี่เนาะมีหยังก็แพงพี่น้องเลย
แต่ค่าแฮงแสนจะถือ
เรียนมักตั้งมักประท้วงมักเว้าเลยเนาะ โอ้แก่ได้
คันเป็นข่อยนี่ข่อยแก้มาบาทเดียวเบิดเดตุสิทธิ์ซั่นนะ
ฮะ
คันเป็นข่อยฮะ
แก่ยัง
แก้ไม้นี่มาบาทเดียวเบิดข่อยเฮ็ดนะ
โม่ตัวอะไรเนาะ
<laughs> ข่อยคาจับกล้องเลยซื้อข่อยคาจับกล้องสั้นเลยบาทเดียวข่อยเฮ็ดนะ
มารยาทก็บ่ดีสบายดีก็บ่สบายดีเว้าเอาแต่ปาก ทิ่มโลดโทรศัพท์นะว่าอยู่
ถิ่มเลยบ่ถิ่มแล้วว่าตัวเด่น
ถิ่มเลยถิ่มเลย
ตุคำบ่มากกับมีเจ้าและสออาจารย์นักวีเลย
ไอ้ไอ้อันทุกคำยอดนี่หู้เลยเพิ่นอยู่มันไปเรียกมันไปทางใหม่
ตู้เด่น ตู้เด่นใส่ความสูงแบบเป็นประโยชน์อะไรเพื่อนเฮาเนาะ
อืม
เออ แล้วมันแล้วมันยังมันยังไม่ยุ่งไปเด้
อันคนแรกก็ล้างมือล้างหยังก่อนเด้อตู้เด่นเด้อ มือล้าง
บ่เป็นหยังก็ได้
ล้างขาก่อน
ขึ้นเสร็จใส่รถเลยก็ได้
ไม่ได้แล้วเดี๋ยว
จะได้พอว่าหยังเอารถมามือเดียวก็ คือไม่กินไม่หยังอันนี้ว่ะ
มีแต่ห้อย
อยู่ห้องครับนี่ว่ะไม่ได้เลย
อ้าวเบิดบาทนี่
เอาเรียบร้อยบาท
ใส่เวลาคน
โอ้ยฮับมัดก็ได้คันสันนี่
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่นคอย
คันมัดก็จักสิมัดอะไร
รอประมัดก็ได้ที่แรกว่าสิมัด
มัน แม่น
ยันมันยาวเกินนะ
มาปาเทียบมาเครื่องปะสลิงเขา
อืม
ดุมันเนาะพอน้องมีเนาะ
<laughs> โดย
ว่าเขาบอกเทื่อเดียวนึงครับเราเตรียมแต่ว่านี่พูดแหละแต่ว่าต่างคนต่างมีเวียกเมื่อวานอีก
แม่น
เมื่อวานก็พอน้องมีเพิ่นก็พากันไปดอง
อืมข่อยบ่ฮู้จำได้ว่าอันชูเจ้ามาคนให้เพิ่นนี่
ไหน
มาคนใหม่นี่
มือนี่นะ
แม่นข่อยบ่ฮู้ซ้ำ
อืม ตัวไหนตัวไหนที่มันบ่เข้ากับสูตรเก่าเด้อตัวเด้อ อ่า
ป้าเกือบเต็มรถเนาะ ใครแต่มีอันรถพอจุซิดเพิ่นสแลด
แม่นโอ้ก่อนสิก่อนสิมีรีโวกัน
ได้เสียเงินอีกได้นี่
ขี่คันนี้แล้วก่อน
ลุยก่อนบ่
คันนี้แล้วพาหา บ่ได้ประมาทได้นี่
อืม
อืม
รถมูลได้นี่เนาะ
โอ้ ก่อนเลยสิก่อนเลย ให้อยู่ดอกเนาะ
เจ้าบ่ลองขึ้นไปนั่งลองเบิ่งบ่
ให้อยู่ หมดบ่อนะ
ฮะเป็นไงเนาะ และแต่สีได้ขอโจกล่องไว้ก่อนไปเจอกันอีกที่อยู่ ที่ดินเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมากะ จะเหาะสิได้เลยนี่
<laughs> มาใส่ตู้ มาตู้ใส่
จังหวะข่อยก็บ่ฮู้บ่เคยมา
ค่อยค่อยรับกิน
จะรับบ่
<laughs> รับ
อืม ขึ้นมารถพอเย็นบ่จนรับมาเจ้าเนาะ
น่าเย็น ดูพุ่นตอนนั่งกินนี่ฮ้อน
อืม
ที่รับแล้ว
ยังคือว่าเจ้าหากันเติมพลังอยู่ดิสิรับอีกไหม
สองสองสามมือมานี่บ่ได้
บ่ได้พักผ่อนแล้วบ่
แม่
อืมจะไปไสเนาะเวียกหลายบ่
เรียกหลาย
หลายหลายหลาย
อืมคือสิเมื่อยแฮงเนาะ พี่น้องเอ้ยผมคอยมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม้ทางหลังรถมันมาไวบ่ได้เนาะ
เออ
คันสิขี่ชัดจวดจวดคือบ่มีหยังนี่ก็ บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืมดีฝนตกแห้งแต่แบบนี้อันขี้ฝุ่นบ่ไงเนาะ
ดิ อืมดินจนชุ่มเนาะ
ดินก็แจบ แม่ดินแจบเลย
แต่ว่าเพิ่นหดน้ำไปจักอันนี้
<laughs> ปลูกมันคักเลยเนาะอันนี้เพิ่นสิปลูกมัน
เออ อืมโอ้ทางนี้เพิ่นปลูกมันไปจักอันนี้เนาะ
อ๋อ เอ้ยยันแม่นอยู่นี่
อืม
อื
ถึกบ่เอาไป
แม่นบ่
ไปทางนี้บ่
แม่นพุ่นบ่
ทางได้บ่ไปทาง
ฮะ ไปทางนั้นบ่ตุ
แต่มันยาก
ยากบ่
จังเด้อข้อยก็บ่ได้มาแต่ดนๆเลย
มันตกเสียเดียวมันฆ่าบ่กันเนาะ
โดย <laughs> อยู่บ่แฮงเลยเนาะไม่เต็มรถเนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกน่ะรถไถก็มีให้เพิ่นดึง <laughs> หาเพิ่นดึงนี่แหละเนาะแถวใกล้นี่
เอา เนาะ ดึงเอา
สั่นก็ให้ให้ตู้เด่นเจ้าดึงเด้อ
โอ้ย
ข้อยสิขึ้นขี่
ดินมันเจ็บคักอีนี้น่ะบัดนี้โอ้ยฝุ่นน่ะคักเลยพี่น้องเอ้ย
อื ม
อืมตัว
เอา เริ่ม บางคนก็ยังปลูกเฮือนเลยเนาะ
น่ะ
พี่น้องเอ้ย
อืม ครับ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 
อืม
อ้ามันนี่ไผอยู่ตู้เต็มเบิดนี่ตู้
เนาะ
ไผซะนี่ อ๋อ
ศูนย์รวมบ่นี่นะ
เพิ่นคือแนมเฮาอะนะ
เนาะ
เจ้าว่าเฮาหล่อไปจักอันนี้อุ้ย แนมเฮา เจ้าว่าเฮาหล่อไปจักอันนี้เนาะ
เพิ่นเห็นเฮาอยู่บ่ในกระจกครับบ่
ขี่ขี่ขี่รถกายเพิ่นก็แนมแล้วเว้าเนาะ
เนาะ
อืมแต่ว่าแต่เราเพิ่นแนมคนหล่อเนาะ
ใช้ดินเฮาน่ะเฮ้ย
เอาเขาไปหมองนี้บ่ได้บ่ตู้เขาไปหมองนี้แล้วก็ถอยก้นเข้าไปหมองดินนั่นเด้
จะได้สักพุ่นบ่
หมองข้างอันอันอันลักไฟนี่สุดเข้าไปนี่
อืม
มันสิลงหั่นล่ะว่าหรือว่าเอาไป เอาไปป้าไว้ห่มหมองดินน้องตู้ไส้เห็นบ่
ดินดินข่อยตัวได้ดินข่อยนี่
เอาพุ่นแล้วไก่งัวแล้ว
โอ้ข่อยยังบ่ได้เห็นเลยได้นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเลยมื้อนี้เนาะ
โอ้ยอยู่แถวงัวพุ่นแหละมันห่มเด้ บางเทื่อเราจะคอยขนมา
อืม โอ้สิเอาไปไว้พุ่นบ่คือเอาไว้ใส่
คันคันปลูกนี่เราสิปลูกอยู่นี่แม่นบ่
ปลูกมันฮะเออปลูกเลยนะ
ไอ้คนไปคนมายากแหล้วตัวเด่น
เออ เนาะ
เอาลงก็เอาลงอยู่นี่แล้วแล้วดินแล้วนี่แล้วแล้ว
เอารถนี้แล้วเนาะ เออ
แม่นลองบ่อนไกลเลย โอ้น้ำกอกก็อยู่นี้เนาะ
เลย
อื
โอ้น้ำล้างมือล้าง
ม
แข้งล้างขาได้แล้วบัดนี้
แม่นคนลงกับเปื้อนกับบ่ยากหรอกเนาะ
สำบายแล้วบัดนี้ เลย
ยัง
ยัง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 บ่ลง
ยังบ่ลงอีกเจ้านี่
เอ้า
อ่ะเอาไว้เนาะ
ลงก่อนซะ
อึ๊บเออโธ่มีคนไขตู้ให้อีก
อ่าตัวเห็นแท้นี่ คนละเรื่องเลยนี่
เอ อข่อยตกนรกบ่นี่
คนละเรื่องเลยบัดนี้
ข่อยตกนรกบ่ตุเด่น
พากันใส่ส่งขาเครื่องมาส่งขาสั่นมา
ป๊าบน้องเอ้ย แม่น <laughs> อ่าที่โทษพี่น้องเอ้ยผู้
บอกไปเด้อเดี๋ยวกินน้ำ
นะ ไปมีเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง เพิ่นฮ้อนบ่จ้าไอ้ตุเด่นเอาเย็นๆไปให้เพิ่นดูนะ เย็นๆเด้อเอาแต่เย็นๆเด้ออันนี้ขนมข่อยอันนี้
อืม
ขนมแล้วเอาไว้ข่อยกินอันนี้ <laughs> หิวข้าวพี่น้องก็ยังบ่ได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำเนาะ
หิวข้าวบ่
เอาไว้ในรถเออมาซะมาโอเค อืมฟังเอาเนาะ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดินข่อยนี่ตัวนี้บ่ไอ้ตัวซิด แม่นบ่ตอนนี้บ่ อ๋อ อืมพี่น้องเนาะดินน้องตุไซ ที่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เนาะ อ๋อโธ่ ติดกันเลยกับอันดินในตุคำเนาะดินในตุคำก็น่าจะตอนนั้น ยังบัดนี้พรนี่มีเพิ่นคือมาจอดรถอยู่ดินข่อยว่าสิบ่ได้ไหมเพิ่นบ่นี่เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เสียค่าจอดเด้อค่ามาจอดอยู่ดินข่อยนี่เด้อ มาเด้อสิบพันได้ ขอไหลเป็นชั่วโมง <laughs> อืม
บ่ได้ค่าน้ำมันรถเนาะ
โดยก็ได้ค่า น้ำเย็นๆจะกวดได้นี่
กินน้ำกินน้ำมาเด้อกินน้ำ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มาฮอดดินดอน
อย่างไรเนาะ
ที่เรียบร้อย
อ่า
กำลังเข้าเมื่ออยู่นี่เนาะ
คือว่าเห็นออกมาก่อนยังฮอดตำลังอ่ะนี่
<laughs> ออกกำลัง คอยเล่นนะ
อ๋อคนละเรื่องเลยกับอยู่ในรถกินนี่
อืม
แดดแดดแห้งขนาดเลยเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าที่ตัวอย่างเนาะ
ใจให้ น้องหมู ครอบครัว แน่เนาะพี่น้องเนาะ พอมันแดดแน่เราสิพากัน คนลงเนี่ยกับเมื่อพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย
ไอ้น้องเนาะ
กำลังใจให้เนาะ
ถือว่ามาฮอดแล้วที่ดินกะ ถือว่ามีแต่สิคนเครื่องคนไม้ลงเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้กะ ผู้ น้ำกอกกะมีเรียบร้อยเนาะบ่อนล้างมือกะ อ่ะกะสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กะ น้องจูซายก็สิได้ขออา ขนเครื่องขนของลงซอยกันเนาะเพราะว่ามันแดดร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซอยกันหลายคู่หลายคนก็จังแล้วไวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ แดดร้อนดีๆ เบิ่งผมเต็มรถเลยไหมพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่แต่ก็คัดยากดอกเนาะคนลงนี่บ่บ่ยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ยคนลงนี่ถิ่มลงถิ่มลงเลยกะไว้ แล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดเลยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางตลอดปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อทุกคนเด้อ โดย ที่นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้น้องตุไซเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ โดยเนาะเอ้า สุดท้ายนี้น้องตุไซก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี